สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็ พามาดูเส้นทางเกวียนที่มีรอยเท้าร่องรอยของสัตว์ต่างๆนะคะ จริงๆแล้วนะคลิปนี้เนี่ยบอกไว้นานแล้วนะว่าจะมาทำรอบสองเพราะว่ารอบแรกเนี่ยสังเกตดูแล้วไม่มีรอย อะไรเลยนะคะ ก็เลยรอรอบสองรอบสองเห็นรอยก็เลยทำคลิปเลยนะคะ อันนี้เป็นรอยงูนะคะเพื่อนๆงูตัวใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ งูตัวใหญ่ด้วยนะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปด้วยกันนะว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกแต่ตอนนี้ ก็เห็นรอยงูตัวใหญ่นะคะ กล้องอาจจะเขยื้อนหน่อยนะคะเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางดินทรายนะคะเส้นทางดินทรายนะคะก็จะทิ้งร่องรอยให้เห็นนะคะ รอยของสัตว์หลายๆชนิดนะคะที่เดินบนเส้นทางเกวียนเดินผ่านนะคะ ผ่านเส้นทางเกวียน สมัยแต่ก่อนตรงนี้เป็นเส้นทางเกวียนนะคะก็เลยบอกว่าเป็นเส้นทางเกวียนทุกวันนี้ก็ ยังไม่ได้มีการปรับปรุงนะคะเพราะว่าเส้นทางนี้ยังเป็นเส้นทาง ดินทรายนะคะ แค่ทำให้ ถนนเนี่ยเรียบรถสามารถวิ่งได้นะคะ แต่ก่อนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นดินทรายนะเป็นทางเกวียนนะคะ อันนี้เป็น รอยมดนะคะก็ มดก็กำลังข้ามอยู่นะคะมาเป็นกระบวนเลยนะคะก็จะแบก หัวมันสำปะหลังนะคะ เส้นทางการทำมาหากินของมดนะคะ ก็ วันนี้นะคะบรรยากาศอึมครึมนะคะเหมือนจะมีฝนนะคะ หลังจากที่มันไม่มีฝนมาหลายเดือนแล้วเนาะถ้าวันนี้ฝนตกได้ก็ยิ่งดีนะคะ ว่า ต้นหญ้าจะได้ฟื้นตัว จะได้มียอดใหม่โผล่นะไม่มีอะไรจะให้วัวกินแล้ว <laughs> เช้านี้นะคะก็ไปกรีดยางกำลังเดินทางไปกรีดยางนะคะบรรยากาศอย่างนี้น่าจะได้น้ำยางดีนะคะ มีร่องรอยหลายๆอย่างนะมี ซากถุงมือเก่าๆนะที่ ทำร่วงถูกทำร่วงทิ้งไว้นะคะ บางคนเขาทำร่วงนะคะ คลิปแรกที่ทำไปตอนนั้นน่ะไม่เห็นร่องรอยอะไรเลย คือตั้งใจจะหารอยงูนั่นแหละเพื่อนๆเนาะ เพราะงูเยอะนะคะ ดิฉันยกประเด็นขึ้นมาว่างูมันเยอะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูว่า เอ๊ะ เส้นทางเกวียนนี่จะมีรอยเยอะขนาดไหนนะ งูข้ามฟากถนนเกวียนไปอีกฝั่งนะ ส่วนรอยอื่นๆมันก็มีประจำอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เป็นดินทรายเราก็จะมองไม่เห็นนะว่ามันมีรอยนู่นรอยนี่ข้ามไปข้ามมาเราจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดนะมันใช้เวลากลางคืนในการข้าม นะคะ ช่วงเวลาที่ผู้คนไม่สัญจร มันก็ จะดูเงียบๆมันก็จะข้ามออกไปหากินของมันนั่นแหละนะคะ โอ้ กล้องขยื่นไม่เบาเลย อันนี้ก็จะเป็นรอยนกเนี่ยแหละ อย่างที่รอยนกนะไม่ใช่รอยพญานาคนะ <laughs> รอยนกนะคะเพื่อนๆ <laughs> มี3นิ้ว <laughs> ชัดเจน3นิ้วกี่นิ้วไม่รู้ <laughs> นกอะไรก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เชือกควายเชือกวัวใครทำเชือกวัวร่วงไม่รู้แล้วเขาผ่านมาเห็นเขาก็จะเก็บคืนนั่นแหละ เราก็ได้แต่มองนั่นแหละว่ามีอันนู้นอันนี้นะ ของใครทำอะไรร่วงไว้เดี๋ยวเขาก็เก็บคืนของเขาถ้าเขาผ่านมาเจอนะคะ ก็จะเป็นคนเดิมๆนั่นแหละที่ใช้เส้นทางนี้นะคะ ก็ มาสวนมาได้ทุกวันน่ะก็สวนเขาก็ปลูกการเกษตรเยอะนะเพื่อนๆแต่เนี้ยเอาปลูกกินเองมั่งปลูกไปวางแผงมั่งนะคะ ไร่มันสำปะหลังนะคะ รอยนกอาจจะเยอะอันนี้รอยหมา รอยหมานะคะ รอยหมา <laughs> หมาดำรอยหมาดำนั่นแหละ รอยใหญ่กว่ารอยหมามันก็จะเป็นรอยหมานั่นแหละเพื่อนเพราะว่ามันรอยมันเขาเรียกว่าอะไร เวลาเหยียบไปแล้วมันโดนดินทรายรอยมันก็จะดูใหญ่ขึ้นมันก็ไม่ใช่รอย สัตว์อะไรที่มันใหญ่กว่าหมาหรอกแต่มันเป็นเพราะว่าดินนะคะ ถึงแล้วค่ะถึงสวนแล้วนะคะถึงแล้ว แต่ที่เห็นชัดเจนก็น่าจะเป็นรอย ล้อรถนั่นแหละ ชัดมากนะคะ โอ้ใบข่อยตรงนี้เยอะจังเดี๋ยวมาเกี่ยวใบข่อยตรงนี้ไปให้วัว วัวกินใบข่อยขัดฟัน ชอบมาก นี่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 รอยงูรอยงูนี่รอยงู อันนี้น่าจะเป็น งูตัวเล็ก ต่างกันไหมคะเพื่อนๆงูตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยดูรอยแล้วก็ดูออก รอยงู ตัวใหญ่ก็ใหญ่จริงๆอยากเห็นนะอยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน แต่ได้ เห็นแค่รอย ถ้าเห็นคงช็อกอ่ะ <laughs> รอยยังใหญ่ตัวจะใหญ่ขนาดไหน เห็นบ่อยมากนะ นี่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  นี่นี่ก็รอยงู นี่ โอ้ยมองไม่เห็น นี่นี่ รอยงูเด้อนี่ นี่ นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่นก็ข้ามฟากไปนู่น งูก็เอา งูจากสวนดิฉันเนี่ยแหละเพื่อนๆเนาะไม่เจอตรงสวนดิฉันนี่มีรอยงูเยอะเหลือเกินนะ แต่มันอยู่ในสวนเนี่ยแหละที่บอกว่านั่งอยู่มันก็ ลอดใต้ขา ก็มันเยอะ ถึงสวนแล้วนะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ให้การรับชมเนาะวันนี้ก็ได้เห็นรอยงูก็ ประมาณ 2-3 ตัวอยู่เนาะ บางวันก็เยอะกว่านี้นั่นแหละแต่ก็ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าทำอีกเนาะดูเรื่อยๆค่ะ ได้เห็นบรรยากาศด้วยก็ดีแต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายวิวข้างทางให้ดูเลยมัวแต่สนใจเรื่องรอยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ